ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้
เป็น ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
โดย มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้า งสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
กราบสวัสดีอาจารย์ถาวรกิตติวรนาถด้วยนะครับ อาจารย์จำผมได้หรือเปล่านะครับ ผมแม็กฮะลูกศิษย์รุ่น 128 นะครับ เรียนวิชาเลขหลักเลขเสริมกับอาจารย์ในตอนม.1 นะครับ ก็พอดีผมได้ทราบจาก น้องๆนะครับ ได้ทำการแจ้งผมมาว่าอาจารย์ถาวรเนี่ยจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ซึ่งพอผมได้ทราบว่าอาจารย์เนี่ยจะเกษียณอายุราชการนะครับ ผมก็ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆนะครับ เหมือนอย่างตอนนั้นผมยังเพิ่งเรียนเลขกับอาจารย์อยู่เลยนะครับ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เหมือนผมเพิ่งจบไปใหม่ๆครับต้องบอกเลยว่าสมัยเรียนเนี่ยอาจารย์มี คืออาจารย์ใจดีมากนะครับ อาจารย์ใจดีมาก แล้วอาจารย์ชอบเล่นกับเด็กแต่เล่นด้วยความที่ว่าต้องการเข้าไปอยู่ในใจของนักเรียนจริง ๆ และที่สำคัญเนี่ยอาจารย์มีความเป็นคุณครูอย่างดีเยี่ยม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่า ทำโจทย์ไม่ได้ อาจารย์เขาก็จะเรียกมา แล้วก็อาจารย์เขาก็จะให้จับกลุ่มกันทำโจทย์นะครับ แสดงว่าอาจารย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือเราก็มานั่งคิดแล้วอาจารย์มีความใส่ใจนักเรียนมากนะครับ ซึ่งรู้สึกยินดีกับน้องๆในรุ่นนี้ด้วย ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่ได้เรียนกับอาจารย์ถาวรนะครับ การที่น้องจะได้เรียนกับอาจารย์ที่ได้ปลุกปั้นพี่แม็กซ์นะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้อง คือน้องการที่น้องได้มาเรียนสวนกุหลาบบอกเลยว่าน้องเนี่ยถือว่านะครับโชคดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วน้องก็ได้เรียนกับคุณครูชั้นเยี่ยมของโรงเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่นะครับน้องต้องจำไว้เลยว่าน้องเนี่ยได้ก้าวเข้ามาเรียนสวนกุหลาบได้มาเรียนกับคุณครูชั้นยอดนะครับ ในช่วงที่อาจารย์จะเกษียณนะครับ ผม ในฐานะลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ ต้อง ขออวยพรนะครับ ให้อาจารย์นะฮะมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิต หลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในเส้นทางการเดินอาชีพครูผู้ให้อย่างแท้จริง แล้วถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าช่วงโควิดหาย หรือในช่วงที่อาจจะมี การพบปะกันของศิษย์เก่ากับคุณครูนะครับ ผมก็จะขออนุญาตไปกราบอาจารย์นะครับ ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพและมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ